อ้าวอ่าคนอื่นมาเลยใส่เลยครับ อ่าเทเลย
เหมือนบริจาค
อ่า
โยนาทีว่าน
อ้าว อ่าไล่เวทมนต์ ไล่เสร็จยัง นี่น้ำหายไปแล้ว อ่าใส่น้ำอีก นี่ มาครูอาร์ตจะเสกเอง มานี่ โอ้ยน้ำเยอะอ่ะ
เสกเลยเก่งจริงเสกเลยเสกเลยเก่งจริงอะเก่งจริงเสกเลย
ได้เอามายืนตรงตรงนี้
ครับ
อ่าเอาไปยืนใกล้ๆเอาสิ เสกน้ำแล้วทุกคนดู
มันมีผ้าอ้อมเด็กอยู่ในนั้น
เฮ้ยไม่ออกด้วย
มันมีผ้าอ้อมเด็กอยู่ในนั้น